เรามาดูประเภทของการคิดกันต่อนะคะ อีก 3 ประเภทได้แก่การคิดบวกนะคะ การคิดเชิงนวัตกรรม แล้วก็การคิดเชิงระบบค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การคิดบวกเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าคืออะไร จริงๆก็คือเป็นกระบวนการคิดนะคะ ที่เข้าใจในเรื่องราวหรือมุมมองบวกในสถานการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะยอมรับเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ โดยการคิดบวกเนี่ยเป็นกลวิธีที่จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะคิดลบเพื่อป้องกันภัยป้องกันตัวเองนะคะ แต่พวกที่คิดบวกหรืออาจจะแบบโลกสวยอะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นผ่านกระบวนการฝึกมาในระดับหนึ่งนะคะ การคิดบวกนะคะแล้วก็คิดลบส่งผลต่อร่างกายนะคะ ถ้าใครคิดลบเนี่ยอาจจะกระวนกระวายนอนไม่หลับปวดศีรษะเป็นไมเกรนนะคะ แต่การคิดบวกจะทำให้คนปล่อยวางสบายๆแล้วก็ร่างกายเกิดความผ่อนคลายนะคะ การคิดบวกเนี่ยพบว่าปรากฏในทุกๆศาสนาเลยนะคะ อย่างเช่นในพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็บอกให้คิดดีทำดีใช่ไหมคะ เจริญสติแล้วก็ภาวนาให้อภัยแผ่เมตตานะคะ ปล่อยวางอะไรต่างๆ พวกนี้มีความกรุณาต่อกันนะคะ หรือในศาสนาคริสต์เนี่ยนะคะก็มุ่งเน้นในเรื่องของความเมตตาแล้วก็ความรักเพื่อนมนุษย์ รักตนเองด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความคิดบวก อย่างในศาสนาอิสลามก็สอนให้มนุษย์อยู่ร่วมกันนะคะ ด้วยหลักศรัทธา 6 ประการนะคะ อาจจะต้องมีความรักมีความสันติ สร้างความดีงามต่อพระเจ้า ต่อเพื่อนมนุษย์แล้วก็ต่อตนเองด้วยนะคะ ในศาสนาฮินดูก็มีเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าก็มีหลักในการอยู่ร่วมกันให้บุคคลเนี่ยพึงปฏิบัติกันต่อกันด้วยความดีแล้วก็ความมีเมตตา เหล่านี้ก็เป็นการฝึกให้เรามองมนุษย์ในแง่ดีนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเมตตาต่อกันนะคะ นะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ เป็นการคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ innovative thinking คืออะไรนะคะ จริงๆเขาก็บอกว่าเป็นกระบวนการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นทักษะแล้วก็กระบวนการคิดที่มีประโยชน์ต่อผู้คนสังคมแล้วก็โลกมากเลยนะคะ การคิดในรูปแบบนี้อาจจะเป็นนามธรรมก็ได้ เช่น คิดวิธีใหม่ๆนะคะ หรือทฤษฎีใหม่ๆนะคะ เพื่อให้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างในปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการเรียนการสอนเป็นยังไงคะ ก็ไม่เหมือนแบบเดิมแล้วเนาะ ที่ครูเดินมาแล้วก็เขียนกระดานดำใช่ไหมคะ มันเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้น เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีอะไรบ้างอะ VR ใช่ไหมคะ AR หรืออะไรต่างๆที่เกิดทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะเห็นภาพมากขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายขึ้น เหล่านี้ก็เป็นผลจากการคิดเชิงนวัตกรรมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ทักษะนะคะในการคิดเชิงนวัตกรรมนะคะมีทั้งหมด 6 ด้านด้วยกันนะคะ 1 คือการใส่ใจหรือเอาใจใส่นะคะใครอยากจะคิดเชิงนวัตกรรมเก่งต้องรู้จักเอาใจใส่นะคะเอาใจใส่อะไรบ้างนะคะเอาใจใส่ สมมติเราเป็นอาจารย์เราก็เอาใจใส่ผู้เรียนเนาะว่าเขาต้องการแบบไหนในยุคนี้นะคะ2คือเห็นคุณค่าและลักษณะส่วนบุคคลนะคะ3คือเกิดการถ่ายทอดจินตนาการถ้าคิดเก่งมากเลยแต่ไม่สามารถสื่อสารออกมาเป็นภาพหรือออกมาเป็นคำพูดได้นะคะก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพในการเอาไปใช้จริงนะคะ4คือการเล่นอย่างจริงจังนะคะต้องมีการผสมผสานนะคะความสนุกสนานด้วยไม่ใช่จะซีเรียสอย่างเดียวนะคะเรื่องนวัตกรรมเนี่ย5นะคะคือความร่วมมือในการสืบค้นปัจจุบันเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้คำว่าบูรณาการใช่ไหมคะไม่มีใครแล้วที่เป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะคนเดียวคิดได้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้นะคะแม้กระทั่งหมอวิศวกรหรือหลายๆศาสตร์เขาต้องมารวมกันเพื่อคิดค้นนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆนะคะ6คือการปั้นแต่งนะคะ การปั้นแต่งเนี่ยนะคะก็คือเป็นการที่เปิดโอกาสสำหรับทางเลือกอื่นๆนะคะพิจารณาภาพรวมนะคะนำมาประกอบสร้างกันให้เป็นบูรณาการปั้นขึ้นมานะคะก็จะทำให้เกิดเทคโนโลยีนวัตกรรมในปัจจุบันที่หลากหลายมากขึ้นนะคะความคิดเชิงระบบคืออะไรก็คือเป็นการคิดที่มองขั้นตอนต่างๆอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็แยกแยะออกมาพยายามแยกออกมาว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะตัวอย่างการคิดเชิงระบบนะคะเช่นอะไรบ้างนะคะธุรกิจหรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่ของมนุษย์เนี่ยนะคะ เราต้องรู้เสมอว่ามันเชื่อมโยงกันเป็นระบบนะคะไม่ได้แยกออกเป็นส่วนๆนะคะอย่างเช่น เวลาเราจะคิดพัฒนา เรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ต้องคิดเป็นระบบเลยนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะตั้งแต่ชุมชนชาวบ้านนะคะเรื่องของกฎหมายเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมการคมนาคมการเข้าถึงจะให้พื้นที่พื้นที่หนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ต้องคิด หลายขั้นตอนเลยนะคะอย่างเป็นระบบอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะแก่นแท้ของการคิดเป็นระบบมีอยู่2อันนะคะก็คือมองเห็นความสัมพันธ์ของกันและกันนะคะอย่างเช่นการท่องเที่ยวเนี่ยจะให้ชุมชนนี้เป็น ชุมชนการท่องเที่ยวต้องมองว่ามันมีความสัมพันธ์หรือมี ส่วนประกอบต่างๆที่เชื่อมโยงกันนะคะ2คือมองเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะ ทำความเข้าใจนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคิดเชิงระบบค่ะ